เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่ People Playground กันอีกครั้งนะผมท่านผู้ชมน่าจะจำรถถังคันนี้ได้แหละ ท่านผู้ชมจำภาคที่แล้วครับผมถ้าใครดูภาคที่แล้วเนี่ยจะรู้ว่ารถถังคันนี้เนี่ยมันห่วยแตกมากครับผมห่วยแตกมากเลยเห็นไหมแค่ปืนเลเซอร์ทุบมาเนี่ยจะพังนะไหนๆมันก็จะพังนะ beam rifle ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังปึ้งให้พังทั้งคันเลยให้มันพังไปทั้งคันให้มันพังไปทั้งคันเอาไม่พังอีก ผมก็ได้ไปเอานวัตกรรมใหม่มาแล้วผมอ้าวทำไมมันขึ้นไลฟ์อะไรตรงนี้เนี่ยเอ้าผมจะปิดไลฟ์ยังไงเนี่ย broadcasting อะไรเนี่ย broadcasting disable ลองกลับไปดิ โอเค หายไปแล้ว ก็ภาคนี้ก็ยังอยู่ในนวัตกรรมในการสร้างรถ ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณดีไซน์รถถังไม่ดีครับผม ผมได้ไปเอารถถัง British Army Challenger สอง Main Battle Tank มันนี้มาแล้วผม นี่เขาบอกว่าเป็นรถถังของเอ่ออังกฤษนะผม Challenger สอง เนี่ยเป็นรถถังที่ดีที่สุดในโลกครับผม จริงเปล่าเรามาลองทดสอบกันเลยครับผม อันนี้ไม่ใช่ Challenger สอง เคลียร์ก่อน นี่ครับผม Challenger สอง ที่ผมโหลดมาครับผม นี่เป็นไงทำไมทำไมกรอบมันมีแค่ layer เดียวเนี่ย มันมันเริ่มไม่ใช่แล้วอืมเหมือนเขามีมีกระสุนให้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งดี ถ้าเกิดเราเอาใส่นะ มันมันมันยิงยังไงอ่ะ ต้องไปดูคู่มือ เฮ้ย อันนี้เหมือนให้ให้ใส่ระเบิดเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะแล้วระเบิดมันอยู่ไหนอ่ะ หรือว่าเราต้องใส่เป็น manual ถ้าเกิดผมลองเอ่อกดยิงแบบนี้ก่อนอ่ะ ผมว่ามันมันไม่ใช่อ่ะแบบ <laughs> รถถังที่ดีที่สุดในโลกโอ้โหหักแล้ว โอ้โห สงสัย ammo rack ระเบิดนะผม <laughs> ป้อมปืนแตกนะครับผม โอเค เราเสกมาใหม่แล้ว ตอนแรกเนี่ยเราจะทดสอบความแข็งแรงของรถถังก่อน ผมจะเสกคนมานะผม แล้วก็ให้มันนั่งครับผม นั่ง โอเค ที่นั่งเนี่ยสบายไหม สบายไหม สบายไหม โอเค เราก็จะมาทดสอบกันเลยครับผม ใช้ เอ อาร์ สิบห้า เนี่ยเหมือนเดิมครับผม ยิงเข้าไป ถ้ามัน ถ้ามันทะลุนะ ถ้า ห่วย ห่วยแตก ห่วยแตก รถถังอังกฤษมันห่วยแตก <laughs> โอ้โห ป้อมปืนหักออกมาเลยอ่ะ ไหนบอกรถถังที่ดีที่สุดในโลก ใน prototype นี้ห่วยแตกกว่าเวอร์ชันแรกอีก โอ้โห เฮ้ย แต่ประสิทธิภาพป้อมปืนมันอาจจะดีก็ได้ใช่ไหมหืม มีเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ระเบิดก่อนนะครับผม คือผมต้องไปใช้ระเบิดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ hand grenade นะครับผม เขาบอกที่ใส่ระเบิดก่อนไง เรามาลองซิว่ามันจะ เอ่อ ยังไงกันนะผม ระเบิดเรียงเนาะ ระเบิด ระเบิดซีระเบิดยัง เอ้ย เขากระสุนมันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย หายไปเลยอ่ะ เรื่องลับเหรอเนี่ยเออลองผมใส่ไปใหม่แล้วผม เฮ้ย ระเบิดเอง เฮ้ย รถถังที่ดีที่สุดในโลกจบแล้ว เฮ้ย แต่มันอาจจะดีสำหรับการทับคนหรือหุ่นยนต์ก็ได้ มาลองกันดีกว่าครับผม คนกับหุ่นยนต์นะผม สตาร์ทนะผม ไปนะครับผม มีระบบ โอ้โห ขับนิ่งเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ย ขับนิ่งเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย เหมือนเขาจะ freeze texture เนี่ยมาสังเกตดีๆนะผม ไออันนี้มันไม่ใช่ตีนตะขาบ เหมือนเขาทำเป็น texture นะผม จริงๆ มันขับเคลื่อนด้วยแค่ล้อครับผม ถ้าผมลองลบพวกนี้ออกไปเนี่ย นะไม่ได้ freeze unfreeze ก่อน unfreeze ก่อนแล้วถ้าผมลอง delete พวกนี้ออกไปเนี่ย เนี่ยมันก็ยังจะขับได้ครับผมมันขับเคลื่อนโดยล้อไง โอ้โห make in China นะเนี่ย มันหลอกเราอะนะถ้าผมลองลบตรงนี้อีกอะลบลบ delete นะผมเนี่ยมันก็ยังขับได้ครับผมแต่อย่างเงี้ยดีแล้ว ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องตีนตะขาบเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โหเบรกเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เบรกทันพอดีเลย เอาเป็นว่าเรื่องรถถังก็พอกันก่อนแล้วผมแล้วมาทดสอบ dock อันนี้กันครับผม dock มันแปลว่าท่าเรือ โอ้โห กระตุกเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเราเสกมา โอเค นี่กำลังดี โอ้ มันมีระบบไฮดรอลิกนะ <laughs> เฮ้ย มันมีระบบแบบฟอกอากาศด้วย เออ ช่วงนี้ พี เอ็ม มัน สองจุดห้า มันเยอะ เอาไว้ฟอกโควิด สิบเก้า ได้ด้วยครับผม ก็เจ๋งกันไปเลยครับผม แต่เขาเหมือนเขาบอกเปลี่ยนเสียงยิงรถถังครับผมเรามาลองกันนะครับ เฮ้ย เนี่ยก็เปลี่ยนเสียงยิงครับผม อ้าวเหมือนกระสุนมันหายอ่ะ เฮ้ย กระสุนยังเป็นเหมือนเดิมครับผม โอ้โห ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โห กระสุนก็เด้งได้เหมือนเดิม ยิง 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 บุ้ม โอ้โห ระเบิด เยอะแยะมากมาย นี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิง ยิง โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลยนะผม โอ้โห ท่าเรือทำไมไฟอันนี้มันยังใช้ได้อยู่เนี่ย <laughs> ท่าเรือเละตุ้มเป๊ะเราต้องซ้ำด้วย Pink Explosive ครับผม slow motion ก่อน คอมจะไปแล้ว นี่ Pink Explosive แรงอยู่เหมือนเดิม Pink Explosive สุดยอด เฮ้ย แต่ตรงนี้เหมือนฐานเขาทำมั่นคงดีอะอ๋อ มันไม่ใช่ฐานเขาทำ เฮ้ย มันจะพังได้นะ เหมือนมันจะพังได้นะ แต่มันก็ไม่พังครับผม มันต้องสกัดด้วย ที เอ็น ที เห็นไหมฮะ ที เอ็น ที ระเบิดพื้นบ้านเนี่ยทำให้ทุกอย่างพังครับผม พลังแห่งดินปืน ดินปืนเป็นไง โหดกว่า General Purpose Bomb อีก <laughs> ถ้าเราลองมาลองบ้านอันนี้อ่ะ โอ้โห บ้านนี่สวยงามเหลือเกิน ถ้าเกิดรถถังมาทับเนี่ย ด้วยความเร็วสูงเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมาแล้ว รถถังทับเข้าไปครับผม ปึ้ง โอ้โห รับน้ำหนักได้ไง <laughs> เฮ้ย มี มี support อันเดียวเลย มัน มันตั้งไว้เดี๋ยวนี้ น้ำหนักมันก็ต้องโค้มมาทางนี้ แต่ทำไมมัน มัน อะไรของมันเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมตรงนี้เขาทำ โอ้โห ทำไมเหล็ก เหล็กมันทำมาจากอะไรเนี่ย ไทเทเนียมเหรอ <laughs> มันรับน้ำหนักรถถังได้ด้วย เขาอาจจะ freeze ก็ได้ครับผม เราเสกบ้านนี้มาใหม่นะครับผม แล้วมีอีกอย่างนึงอ่ะที่เขาบอกว่าผม เขาได้เปลี่ยน texture black hole แล้วผม ก็คือไอ้ black hole เนี่ย มันจะไม่ ไม่ใช่แบบเดิมครับผม เราเสกมันมาใหม่ เอ้ย โอ้โห ตกใจหมด ไม่ได้เล่น black hole นาน มันเขาเปลี่ยน texture black hole เลยแบบ แล้วเขาก็เปลี่ยน texture เกมด้วยผม มันเป็นอะไรไม่ได้อะ hang อีกแล้ว มัน นี่ผมแค่ติดตั้ง mod แค่สองอันเลยเนี่ย โอ้โห พี่พ่อไปเกากลายเป็นข่าวไปแล้ว โอเคมาแล้ว เออ ถ้าผมลองปิด mod พวกนี้ก่อน toggle off ให้หมด โอเค โอเค เข้าไปแบบวานิลานะผม ไม่มีอะไร สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า เก้าสิบ อ่า มาแล้ว โอเคเรามาทดลอง black hole ก่อนที่คอมมันจะ black hole <laughs> ก่อนที่มันจะดูดคอมผมนะครับผม โอเค generator พร้อม แล้วก็เอ่อ black hole พร้อมเปิดไว้ เฮ้ย หลอดไฟ เจ้าต้องเอ้ย ถ้าผมเพิ่มกระแสไฟให้หลอดไฟเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น อุ๊ยอุ๊ยแตกเลย <laughs> ไม่มีตัว convert <laughs> โอเคครับผมสามสองหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย นี่ครับเขาเปลี่ยน texture black hole แล้วผม เหมือนมันจะแบบ มัน มันจะดูน่ากลัวขึ้นอ่ะ เข้าใจไหมมันจะ มันจะดูเหมือน black hole ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยไม่นะคนอ้อคนโดนดูดนะผมทำไมอันนี้มันไม่ดูดวะ ผมหมั่นไส้ไอ้รถรถถังสองค่ายเนี่ย มันมันออกแบบขยะมา ใช่ไหมมันสิ่งที่มันเป็นขยะเนี่ย ใช่ไหมครับท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับ นี่ครับผม เราจะจี้ไฟเข้าไปครับผม ปึงเข้าไปครับผม นี่ black hole summon มาแล้วครับผม ดูดเข้าไป เราไม่ต้องการรถถังอีกแล้ว ดูดเข้าไปเลย เป็นไง หาย หาย เป็นไงหาย รถถังดูดได้แต่ตีนตะขาบดูดูดดูดไม่ได้ซะงั้น <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ สิ่งที่มันสมควรที่จะดูดได้ดันดูดไม่ได้เฉย โอ้แล้ว black hole ก็หายไปครับผม สิ่งที่หลงเหลือ อ้าวแล้วมันก็หยิบได้นี่แล้วทำไมมันดูดไม่ได้อะมันหนักเกินไปเหรอ เออ มันหนักเกินไปเหรอ นี่นะก็บอกระเบิด General Purpose Bomb เนี่ย sensitive นะถ้าเกิดตกพื้นมาแรงๆ มันก็จะระเบิดระเบิดนะผม นี่ครับ อ่านผมอ่านจากตรงนี้ครับผม ถ้าเกิดมาลองเนี่ย มันจะจริงไหมโอเค General Purpose Bomb sensitive sensitive จริง sensitive จริง ถ้าเกิดเฮ้ยระเบิดตก ระเบิดตก สบู่ตก สบู่ตก ระเบิดไหมระเบิดไหมโอเค ไม่ระเบิด ถ้าเกิดตกมาแรงๆอะระเบิดนะผม โอเค แต่ผมก็ยังสงสัยไอ้ระเบิดสีชมพูเนี่ย มันทำมาจากอะไรอ่ะ ใช่ไหมหืมเออว่ามันอาจจะเป็นที่ที่ดีในการฆ่าหุ่นยนต์นะสามสองหนึ่งปื้มเข้าไปโอ้โหมาดูสภาพหุ่นยนต์ครับผม ไม่ต้องไม่ต้องดูสภาพแล้วอะมันมันหายไปจากโลกนี้แล้ว <laughs> เหมือนว่าผมใช้ก้อนเดียวกันครับผม ก้อนเดียวก่อนแล้วผม Pink Explosive ปื้มเข้าไปครับผม เหลือแค่โครงกระดูก อู้หูถ้าซ้ำเข้าไปอีกไม่เหลือซาก โอ้โห มันก็ยังเหลืออยู่นะเนี่ย แต่เหมือนเขาบอกเขาเพิ่มทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมันเอ่อไม่แข็งแรงครับผม เรามาลองกันนะผมแรมโบ้ปะทะหุ่นยนต์สามสองหนึ่งยิง ยิงเข้าไปครับผม โอ้เนี่ยแป๊บเดียวหุ่นยนต์จะตายง่ายกว่านะครับผม แต่ถ้าเป็นคนเนี่ย คนก็ยังตายง่ายกว่าหุ่นยนต์นะผม นี่ครับแป๊บเดียวตายครับผม โอ้โห แตกไปทั้งตัวเลย แล้วเขาบอกว่าไอ้กอสเนี่ย มันจะยิงอะไรได้แม่นกว่าครับผม เปิด slow motion ก่อน นี่คนขยับนะผม ดูซิมันจะยิงอะไรได้แม่นไหมทำไมมันไม่ยิงวะ โอเคครับผม ดูซิมันจะยิงอะไรได้แม่นไหมเอ้ยเอ้ยโดนไหมกอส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 ไหนบอกแม่นขึ้นไงเนี่ย <laughs> คนตายแล้ว เอาใหม่ครับผมกอสกอสกอสไม่การหลอกนะ เราไม่หลอกกอสนะ เฮ้ย เฮ้ยกอสกอสเอาเรื่องนะกอสกอสเราจะให้มัน โอ้โหใครมันมา บุนบุน <laughs> โอเคครับผมอ้าวกอสเขาง่วงนอนเหรอกอสก็อ้าวหลอกคนเหรอหลอกคนกอสหลอกคนอย่างงี้มันไม่ดีนะกอสมันไม่ดีเฮ้ยเอาเอ่อเอาซอสเอาซอสมะเขือเทศผสมกับซอสกอสนะผมเกี่ยวอะไรเนี่ย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด Subscribe ครับผม แล้วก็มี mod อะไรอยากให้ผมลองเนี่ย หรือว่าท่านผู้ชมทำ mod ให้ผมอยากเอามาลองเล่นเนี่ย ก็แปะลิงก์ครับผม แล้วผมจะไปโหลด mod ของท่านผู้ชมมาลองเล่นดูนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ